ภาพรวมดวงชะตาปี64นะครับก็จะเป็นการบ่งบอกถึงดวงดาวที่จะโคจรมีผลกระทบอย่างไรกับดวงชะตาแต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ยหลายๆลัคนามีผลที่ดีขึ้นเพราะว่ากำลังดาวใหญ่ๆเนี่ยนะครับที่เคยมากระตุ้นในแง่ลบในดวงชะตาเนี่ยในบางลัคนาทำลายอย่างรุนแรงนะครับในช่วงปีตั้งแต่62 63อะไรที่ผ่านมาพอเข้าสู่ปี64แล้วมันค่อนข้างที่จะเบาตัวลงคลายตัวลงแล้วก็จะค่อยๆเริ่มเป็นไปในทางบวกคือเป็นไปในทางที่ดีขึ้นให้กับชะตาชีวิตของหลายๆลัคนาราศีอย่างไรก็ดีเนี่ยนะครับไอ้พวกดาวต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับก็ยังมีผลกระทบในแง่ลบเพราะมันเป็นดาวบาปเคราะห์อย่างเช่นราหูจะโคจรขึ้นเป็นอย่างไรมฤตยูยังอยู่ที่เดิมแต่ทำไมเรื่องราวถึงยังได้มีการเปลี่ยนแปลงไปพฤหัสเสาร์ยังคงร่วมเรือนกันอยู่กี่เดือนมีผลกระทบอย่างไรในดวงชะตาเพราะฉะนั้น ทำคลิปนี้นะครับเพื่อให้เป็นกำลังใจกับทุกๆคนด้วย ท่านใดสนใจผูกลัคนาดูดวงส่วนตัว add LINE ID เข้ามาที่ a.yor8 จะเป็นการพูดคุยพูดสดกันเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและก็ทีมงานครูยอดาวเล่าชีวิตทุกๆคน ราศีพิจิกหรือว่าลัคนาราศีพิจิกนะครับในปี 2564 ก็มีผลกระทบในเรื่องของการเงินน้อยลงดาวพระเคราะห์ดาวบาปพระเคราะห์อะไรต่างๆที่มาสร้างผลกระทบให้กับการเงินเราน้อยลงอย่างเช่นตอนช่วงปี 62 เนี่ยจะเห็นว่าไอ้ดาวที่มันเข้ามาแรงๆการเงินของลัคนาราศีพิจิกนี่เขาเรียกว่าเงินรั่วเลยนะครับกระเป๋ารั่วเลยหลายๆคนนะไม่ใช่เฉพาะดวงบุคคลหนึ่งบุคคลใด มาปี 63 พอมาปี 63 การเงินก็ค่อยๆเริ่มดีขึ้นแล้วเดี๋ยวก็ลดลงนะครับก็จะเป็นไปในลักษณะแบบนี้แล้วก็ไปดีขึ้นอีกสักปลายปี 63 พอเข้าปี 64 เอาโอเคและข้อดีของดาวบาปเคราะห์ต่างๆที่ ย้ายออกไปจากในเรือนของการเงินก็ดีขึ้น เพราะนั้นปี 64 เนี่ยนะครับแนวโน้มที่จะมาพังๆแบบปี 63 นั้นค่อนข้างที่จะยากหน่อยนะครับในเรื่องของการเงินเพราะฉะนั้นรอยยิ้มรอยแรกนะครับก็คือในเรื่องของการเงินละ มาดูเรื่องอื่นกันบ้าง การงานเป็นอย่างไรการงานที่เคยอาจจะมีเรื่องของความวุ่นวายปวดหัวปั่นป่วนเข้ามาหน่อย สะดุดในเรื่องของการงานบ้างในบางครั้งบางคราวนะครับแต่ก็ไม่ได้สะดุดไปทุกๆครั้ง ค่อนข้างที่จะลดลงแล้ว เนื่องจากดาวปะเคราะห์ที่โคจรเข้ามาร่วมกับเกษตรอาทิตย์เนี่ยนะครับในเรื่องของการงานเนี่ยค่อนข้างที่จะหลุดพ้น ทำให้ว่าการงานเริ่มดีขึ้น เพราะฉะนั้นลัคนาราศีพิจิกการเงินดีขึ้น การงานก็ดีขึ้นด้วยนะครับในปี64อันนี้ก็เป็นรอยยิ้มข้อที่2ส่วนต่อไปนะครับดาวมฤตยูเองที่เคย ตกไปอยู่ในเรือนของอรินะครับอรินี่ก็แปลว่าลูกจ้างก็ได้ปัญหาอุปสรรคต่างๆ สิ่งที่จะต้องแก้ไข พอมฤตยูเข้าไปอยู่ในตรงนั้นนะครับก็เรียกว่ามีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องลูกจ้างบ่อยครั้งหน่อย มีการเปลี่ยนแปลงเช่นรับคนเข้ามาทำงานอยู่ดีๆเดี๋ยวก็ออกไป หรืออยู่ดีก็ถูกลาออกไปไล่ออกไปอะไรประมาณนี้นะครับพอเข้ามาสู่ในปี64บรรยากาศอารมณ์เดิมๆนะครับที่อย่างนั้นนะครับพอหลังสงกรานต์ไปก็จะเริ่มดีขึ้นแล้ว เลยทำให้เห็นนะครับว่าเดี๋ยวกิจการการงานต่างๆของลัคนาราศีพิจิกดีขึ้นอีกระลอกหนึ่งทั้งเงินทั้งงานนั้นสอดคล้องกันดีจริงๆเลยนะครับในปี2564เป็นไปในทางบวก แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยนะครับดาวมฤตยูที่เป็นตัวแทนแห่งการเปลี่ยนแปลงตัวแทนแห่งการไม่แน่นอนเนี่ย หลังสงกรานต์ไปก็อาจจะมีผลกระทบเข้ามาให้กับดวงชะตาของตัวเราในบางครั้งทำให้ว่าอาจจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นจากตัวเราเองระวังในเรื่องของการเจ็บป่วยในเรื่องของ คนมาทำให้หงุดหงิดสินค้ามีปัญหาได้บ้างนะครับก็จะเป็นไปตลอดทั้งปีเลยนะครับแต่ถามว่ามันก็ไม่ได้หนักหนาอะไรเท่าเดิมหรอกขอให้ ใช้ความรอบคอบในการกระทำ กิจการการงานหน่อยสุดท้ายแล้วก็จะประสบความสำเร็จได้เพราะว่าดาวที่มันมาค้นทรัพย์ดาวที่มันมามีผลกระทบในเรื่องของการเงินนั้นมันค่อนข้างหลุด แล้วก็หลบมุมออกไปอย่างมากเลยนะครับเพราะนั้นเราเคยผ่านพ้นวิกฤตเราเคยโดนวิกฤตต่างๆทางด้านการเงินทางด้านเศรษฐกิจการงานอะไรต่างๆเข้ามาแล้วเนี่ยมันถือว่าปี64เริ่มฟื้นชะตาของเราในบางส่วนออกไปนะครับหลายๆส่วนเลยไม่ใช่แค่บางส่วน ค่อนข้างถือว่าเป็นไปในทางบวกแต่ทุกๆคนนะครับก็ต้องมีดาวบาปเคราะห์อะไรหลงเหลือติดไม้ติดมือกันไปบ้างนะครับซึ่งลัคนาราศีพิจิกเองอันนี้ก็น่าจะเป็นในส่วนที่เกิดขึ้นจากตัวของเราเองนะครับเป็นหลักๆคือระวังเจ็บป่วยหน่อยนะครับหรือว่าทำอะไรผิดพลาดถ้ามันผิดพลาดก็เกิดขึ้นจาก ตัวเราหรือว่า คนใกล้ชิดนะครับเดี๋ยวจะมาพูดกันอีก ทีนี้มาดูกันสาเหตุอะไรบ้างที่ทำให้เกิดความหงุดหงิดทำให้เกิดความผิดพลาดในดวงชะตาของตัวเรา มาดูก็คืออยู่ในเรือนของสหัชชะนะครับเรือนสหัชชะของดวงชะตาสหัชชะแปลว่าการเดินทางก็ได้การพูดจาการเจรจาการติดต่อสื่อสารบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะครับในเรือนสหัชชะนี้ยังคงมีดาวบาปเคราะห์โคจรอยู่ในเรือนนี้อยู่ก็คือทางด้านของดาวพระเสาร์ถึงแม้จะเป็นเกษตรบดีในดวงชะตาก็ตามนะครับแต่อย่างไรพระเสาร์จรก็คือเอากำลังของความเครียดนะครับเข้ามาในดวงชะตาของตัวเราด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเราหงุดหงิดอะไรออกไปเนี่ยนะครับไปทำอะไร ร่วมกับคนอื่นร่วมกับสังคมอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้นะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหากับเพื่อนร่วมงานปัญหาจากการติดต่อสื่อสารที่ดูแข็งเกินไปอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันต้องระมัดระวังหน่อยอย่างเช่นจะไปเจรจาค้าขายอะไรกับใครอย่างเงี้ยนะครับการพูดจาบางทีผิดหูนะครับ ก็จะเป็นปัญหาลักษณะแบบนี้นะครับรวมถึงสินค้าสมมุติเราเป็นคนค้าขายสินค้าอะไรต่างๆก็ตรวจดูให้ดีๆหน่อยนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยได้สินค้าที่ไม่ตรงตามรูปแบบหรือว่าคุณภาพของสินค้าของเรานั้นอาจจะลดน้อยลงนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังหน่อยแต่ถ้าเรา control ดีคุมดีรับรองได้ว่านะครับจะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในดวงชะตาของตัวเราด้วย ราหูเองเนี่ยนะครับที่เคยตกอยู่ในเรือนของมรณะของดวงชะตานะครับพอราหูตกมรณะไปแล้วเนี่ยก็ จะแปลว่าเหมือนความทุกข์มันไม่ค่อยเกิดขึ้นความปัญหามันไม่ค่อยเข้ามาก็จริง แต่พอตั้งแต่ปลาย63แล้วราหูย้ายขึ้นมาเล็งลัคนาดวงชะตาของตัวเรา ตัวเราเองก็เป็น ทางด้านของดาวอังคารนะครับ พอเจอราหูเข้ามาเนี่ยบางครั้งอารมณ์ร้อนนะครับปี64ระวังอารมณ์หน่อยนะครับส่วนใหญ่ก็มาจากตัวเราเองทั้งนั้นแหละนะครับแล้วก็ พอราหูย้ายมาในตำแหน่งภพปัตตานิเนี่ยปัตตานิมันแปลว่าหุ้นส่วนการลงทุนการร่วมทุน ก็ต้องมีความหมายไปทางที่ว่าระมัดระวังหน่อยนะครับจะไปร่วมหุ้นกับใครจะไปลงทุนกับใครต้องระมัดระวังในเรื่องทั้งอารมณ์ตัวเองที่เข้าไปร่วมในเรื่องของผลประโยชน์ที่จะมีต่อกันและกันและความไว้วางใจซึ่งกันและกันผมก็เลยยังมองว่านะครับจะไว้ใจใครเนี่ยนะครับในปี64อาจจะต้องดูดีๆหน่อยนะครับเพราะสภาพเศรษฐกิจอะไรต่างๆอาจจะมีผลกระทบเพราะฉะนั้นเรื่องของผลประโยชน์ต่างๆเนี่ยเป็นตัวหลักเป็นตัวยืนพื้นเราเป็นคนดีเราจะไปไว้ใจใครอะไรแบบนี้อาจจะมีข้อผิดพลาดได้ง่ายๆนะครับปี64ลงทุนอะไรใช้ตัวเองเชื่อตัวเองเป็นหลักนะครับแล้วก็จะได้ประสบความสำเร็จตลอดทั้งปีเลยนะครับพระราหูเนี่ยนะครับเข้ามาอยู่ในเรือนปัตตานีเนี่ยก็ยังมีความหมายไปอีกในหนึ่งด้วยนะครับถ้าเป็นในเรื่องของความรักในเรื่องของคู่ครองคนรักนะครับ ก็แสดงว่า คนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยนะครับคนที่มีครอบครัวแล้ว บางคนก็หลงคู่กันไปเลยนะหลงคู่รักแบบไม่ลืมหูลืมตากันไปเลยแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าอาจจะมีความวุ่นวายเข้ามาหน่อยนะครับในเรื่องของความรักนะครับปัญหาเข้ามาบ้างมีผลกระทบเข้ามาบ้างนะครับแต่ก็ เป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับเพราะฉะนั้นก็มองว่า มันเป็นระยะยาวไงราหูอยู่ตลอดทั้งปีในตำแหน่งเนี้ยนะครับก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังอีกครั้งนะครับว่าเดือนไหนระมัดระวังหน่อยอะไรประมาณนั้นนะครับว่าจะเกิดเหตุเรื่องราวอะไรเพราะบางทีดาวบาปเคราะห์เข้ามามันก็ไม่ได้จะสร้างผลตลอดเวลาหรอกสร้างผลตลอดเวลาเนี่ยเราก็แย่สิครับเพราะฉะนั้นมันก็สร้างเป็นช่วงๆไปนะครับแต่ในเรื่องของความรักก็ต้องระมัดระวังหน่อยละกันประคับประคองความรักกันให้ดีๆนะครับเพราะเหตุบางทีเนี่ยเกิดขึ้นจากเรื่องเล็กน้อยนะครับมันจะบานปลายไปเป็นเรื่องใหญ่ในชะตาชีวิตของดวงชะตาเราได้นะครับก็โดยภาพรวมแล้วมองไปหลายๆเรื่องแล้วมองว่า ลัคนาราศีพิจิกยังคงเป็นอีกหนึ่งในลัคนาราศีที่ค่อนข้างมีผลไปในทางบวกนะครับข้อเสียก็แค่เรื่องสหัชชะปัตตนินะครับก็คือเรื่องสภาพแวดล้อมการเดินทางนะครับการร่วมหุ้นกับใครถ้าร่วมหุ้นกับเพื่อนเราแบบนี้นะระวังหน่อย หรือว่าถ้ามีหุ้นส่วนอื่นๆเข้ามาก็ดูให้ดีๆหน่อยให้มันมีกระจายกระจายหลายๆหุ้นหน่อยนะครับ ก็ถือว่าจะเป็นผ่านพ้นวิกฤตไปได้นะครับเพราะในส่วนนี้ถ้าเป็นปัตตานีแบบแมวหุ้นกัน2หุ้นอะไรแบบนี้อาจจะมีผลไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็ ไม่เกินความสามารถนะครับของชาวลัคนาราศีพิจิกที่จะแก้ไขปัญหาให้ จากร้ายให้กลับมาดีได้เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นโดยสรุป ระวังเรื่องของ หุ้นส่วนระวังเรื่องสุขภาพการเดินทางการเจรจาของตัวเราเองเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นการงานแก้ไขได้การเงินดีขึ้น ร่ำรวยกันเลยนะครับลัคนาราศีพิจิก ขออัญเชิญพระวรคติธรรม เป็นสิ่งที่เชื่อกันว่าเทวดาชอบฟังเสียงสวดมนต์คิดตามเหตุผลน่าจะเป็นไปได้เพราะพระพุทธมนต์เป็นมงคลสูงส่งเป็นมงคลทั้งแก่บ้านเรือนสถานที่และจิตใจทั้งเป็นมงคลแก่พรหมเทพผู้มีสัมมาทิฏฐิด้วยที่ใดมีเสียงสวดมนต์ที่นั่นจึงมีพรหมเทพรักษาสถานที่นั้นเช่นเดียวกับผู้สวดมนต์เป็นประจำก็ย่อมได้รับการรักษาจากพรหมเทพผู้ได้มีส่วนสดับรับฟังด้วยการสวดมนต์จึงเป็นสิ่งที่ควรทำไม่ควรละเลย นี้ก็เป็นพระวรคติธรรม ของสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกครับ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับที่ติดตามกันมาจนถึงปลายคลิปขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลายช่วยปกปักรักษาดวงชะตาของคนที่เข้ามาฟังคลิปทุกๆคนทุกๆท่านให้ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองทั้งทางด้านการงาน ร่ำรวยในเรื่องของการเงินมีโชคดีมีโชคลาภมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาตลอดทั้งปี มีชีวิตที่เจริญก้าวหน้าอย่าได้มีสิ่งร้ายๆเข้ามาในชีวิตตลอดไปด้วยเทอญ ขอบพระคุณครับ